ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพ่อค้าเครื่องปั้นดินเผา ผู้มีนิสัยสุขุม รอบคอบ และใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิต เขาเดินทางไปขายหม้อดินเผาในตลาด ร่วมกับชายอีกคนที่เป็นพ่อค้าด้วยกัน แต่ชายผู้นั้นมีนิสัยใจร้อน ขาดสติ และไม่รอบคอบ เมื่อหม้อบางใบขายไม่ออกในช่วงเช้า ชายใจร้อนเกิดความหงุดหงิด จึงตะโกนว่า หม้อพวกนี้ไร้ค่า ขายไม่ได้ก็ทุบให้หมด เขาจึงทุบหม้อทั้งหมดด้วยความโกรธ โดยไม่คิดถึงผลเสีย ไม่ฟังคำเตือนของพระโพธิสัตว์ที่กล่าวว่า สิ่งใดที่ยังมีค่า แม้ยังไม่ถูกใช้ ก็ไม่ควรทำลาย ความโกรธทำลายสิ่งมีค่า แม้จะอยู่ในมือแล้ว ต่อมาในช่วงบ่าย มีลูกค้ามาถามหาหม้อแบบที่เขาทุบไปหมดแล้ว แต่ไม่มีเหลือแม้แต่ใบเดียว ชายผู้นั้นจึงเสียใจ และกล่าวว่า เพราะความโง่เขลาและใจร้อน เราจึงเสียของมีค่าไป เราไม่ฟังคำเตือนของผู้มีปัญญา จึงเดือดร้อนเพราะใจตนเอง พระโพธิสัตว์กล่าวธรรมแก่ผู้คนในตลาดว่า ผู้มีปัญญาย่อมอดทนและไตร่ตรอง ส่วนผู้โง่เขลาย่อมเดือดร้อนเพราะใจตนเอง ความโกรธคือไฟที่เผาทรัพย์ก่อนเผาตน คติธรรม ความใจร้อนนำมาซึ่งความเสียหาย การตัดสินใจโดยไม่ไตร่ตรองคือความโง่เขลา ผู้มีปัญญาย่อมอดทนและพิจารณาก่อนลงมือ ความโกรธทำลายสิ่งมีค่า แม้จะอยู่ในมือแล้ว การฟังคำเตือนของผู้มีปัญญา คือการป้องกันภัยล่วงหน้า